มาหาแหนงหน่อไม้บ่ได้ก็เลยมา เลาะป่าค่ะ
มันแกนอ่ะ
แดดร้อนแรงจ้ะ ขุดนำแดดบ่ได้ พ้อโตละจ้า โตอิหยังเกาะ
อีโปม
โตอีโปมจ้ะ
พุดเบิง
เอาขึ้นมา
เฮ็ดกล้วยมาหลายค่ะ อุ้ย ต้นยังบ่ทันใหญ่ค่ะ หาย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  นี่ อุ้ยกำลังงามกำลังเป็นบาว ขุดเบิงค่ะ บ่มันใหญ่ยัง
พ้อรูละจ้า เห็นโตละจ้า โอ้ยใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง กำลังปลงปีกเนาะจ้าตัวบักใหญ่
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยจ้าตัวนี้
อ่ะ จะหยิบ
สิหอดหูโอ้ สิหอดโตแล้วเนาะจ้า
โอ้ยถือซับตึกกว่านี่ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้า
เฮ้ยนี่ หึ มันอ่อนแม่บ้านป้าแห้ง นี่
โตบ่ใหญ่ปานใดจ้า
หลังจากที่ไปหาหน่อไม้ บ่ได้บ่ประสบผลสำเร็จ ก็ขุดเบิ่งอีโปมเนาะค่ะอีโปมก็ยังต้นหน่อยอยู่ รอให้มันใหญ่ก่อนจะสิมาขุดใหม่ค่ะ อยากอยู่ค่ะแต่ฝนบ่ทันลงเลยค่ะ มันต้นน้อยก้นยากค่ะ รอให้มันใหญ่ก่อนสิมากลใหม่ อยากก็สิอดเอา ก็มาถ่ายรูป น้องบานให้เบิ่งค่ะเพิ่นหลอกขึ้นเนาะค่ะ แต่ก่อนก็สิเป็นหนองบานทั่วไป ยังบ่ทันได้หลอกก็สิมีแบบว่าบัวแดงเต็มหนองน้ำเลยค่ะ นี่เพิ่นหลอกใหม่ค่ะ เพิ่นหลอกไม้กะบ่ทันโดนปานใดดอกค่ะ มันก็เลยได้ความสวยงามไปอีกแบบ ค่ะ แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายๆมุมค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ฝั่งทางทิศตะวันตก ค่ะ ลมแน่อยู่ค่ะ ขาไม้เซลฟี่บ่นิ่งค่ะ ยังบ่ทันมีไม้กันสั่นค่ะ คันมีไม้กันสั่นล่ะสิมามาถ่าย รอบหนองน้ำเลยค่ะ หน้าตาก็สิคล้ายๆ กับทะเลสาบ เนาะค่ะ ทางนี้ฝั่งทางอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ทาง เอ่อบ้านน้ำค่ำ อันนี้ทิศตะวันตกสุดเลยค่ะ ติดกับหมู่บ้านหนึ่งบ้านน้ำค่ำค่ะ นี่บันไดค่ะ ก็สิมีบันไดรอบๆหนองน้ำค่ะ เชื่อมระหว่างสองหมู่บ้านค่ะ ขนาดใหญ่เลยนี่ ฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะ ฝั่งบ้านน้ำข้ามค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ อันนี้ถ่ายสามจุดแล้วเนาะค่ะ นี่มุมหนึ่งค่ะ มุมทางฝั่งท่ามค่ะ ตรงขามกับบ้านค่ะ ก็สิแนมเห็นหลังคาวัด หลังคาโบสถ์ค่ะ บ่ได้ใส่แว่นค่ะ แนมบ่ชัด น่าสิเห็นอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งค่ะ คล้ายๆสนีหรือลิงประมาณนั้นค่ะ เฮาก็สิเอารูปลิงมาฝากนำค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่เห็นสมๆแดงๆนั่นก็คือว่า หลังคาโบสถ์หลังคาศาลาค่ะ ตรงข้ามบ้านค่ะ ฝั่งท่ามค่ะ ที่เห็นอยู่น่ะคือ บ้านน้ำค่ำค่ะ ฟังบ้านน้ำค่ำ ถ่ายมุมนี้สิได้กว้างแห้ง เหมือนอ่างเก็บน้ำ ขนาด กลางๆนะ คิดว่า อันนี้ก็บอกคือหูปันได ความรู้สึกมันบอกไปเองว่าเหมือนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางๆค่ะ มันกว้างค่ะ เป็นหนองน้ำที่กว้าง บ่ได้ใส่แว่นกะบ่ฮู้ว่าภาพสิออกเป็นจังไดเนาะค่ะ มันแดดแห้งเนาะค่ะ ประมาณเที่ยงๆค่ะ วันนี้ก็สิต้องขามกับ ศาลปูตาค่ะ บ่ฮู้ว่าเลี้ยวเห็นแนมเห็นมันได้บ่ เลี้ยวเห็นมันได้บ่ก็สิมีบันได วางเป็นระยะระยะค่ะ บันไดลงน้ำค่ะ ที่เห็นนั่นก็คือฝายเนาะค่ะ ฝายเพิ่นสิเฮ็ดก่อน ก่อนหลอกก่อนหลอกน้องบานเนาะค่ะ ฝายกันน้ำ ฝายกันน้ำเพิ่นเฮ็ดประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายๆมุมเด้อค่ะ คันมันยาวไปกะ กะอย่าว่ากันเด้อค่ะ คือคืออยากถ่ายค่ะคิดเอาไว้ด้นละค่ะ อันนี้ถ่ายจากเอ่อ แถวแถวฝายท่ากระเหลือง ฟังบ้านค่ะ มุมทิศทางทิศตะวันออกค่ะ อันนี้แถวแถว ทาปูต้าค่ะ ท่าปูตา อันนี้ฟังทางท่าวัดค่ะ เพิ่นลอกแล้วก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนาะค่ะ แต่ก่อนก็เป็นหนองหนองน้ำธรรมดาทั่วไป มีบัวแดงอีหยังสิค่ะ ก่อนสิมาลอกนี่ก็สิมีบัว บัวหลวงค่ะ บัวที่บูชาพระนะคะเต็มเลยค่ะก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะบ่ฮู้ว่าภาพสิชัดบ่เนาะค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ